พลังพยาบาลชุมชน ใกล้บ้าน ใกล้ใจ ประชาชนสุขภาพสดใสห่างไกล เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ไม่ใช่แค่โรคของผู้สูงอายุ แต่กำลังคุกคามคนทุกวัย พยาบาลชุมชนคือบุคคลต้นทาง
ผู้หญิงสีขาวคือชาวพยาบาล
ที่เฝ้าระวังช่วยค้นหา และป้องกันตั้งแต่แรกเริ่ม เพื่อไม่ให้ใครต้องป่วยอย่างโดดเดี่ยว
คืนวันพันผ่านยังซึ้งในดวงใจ ฉันจำได้ดี คืนที่ฉันเจ็บป่วยกาย ได้สมสารไป เป็นคนไข้อนาถา ในความเลือนลางฉันเห็นนางก้าวมา
เป้าหมายของระบบนี้คือการไม่ปล่อยให้ผู้ป่วยได้อยู่กับโรคอย่างสิ้นหวัง
ในมือถือยา ดวงหน้ามีความห่วงใย
พยาบาลชุมชนเปรียบเสมือนสะพานที่พาคนจากภาวะเสี่ยงสู่ชีวิตที่สงบจากโรค
มาจับ มาคลำ ไม่รังเกียจกลิ่นไอ ฉันลูกชาวไร่เป็นคนไข้จนจน ในความมืดมิด ดวงจิตปวดร้าวผู้หญิงสีขาวเธอ
ระบบนี้แบ่งกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน
เข้ามา ยาเม็ด
เพื่อวางแนวทางเฉพาะกลุ่ม
ในมือ ช่วยบำบัด
พยาบาลชุมชนรู้จักคนในพื้นที่ดีที่สุด
กายา รอยยิ้มเต็มหน้า
เป็นผู้จัดการสุขภาพเชิงรุกที่ออกแบบการดูแลให้เหมาะกับแต่ละชีวิต
ช่วยรักษา ดวงใจ เธอคือดอกไม้ อยู่ในป่าเงา เธอคือสีขาวในโลกสีดำเธอคือตัวแทนแห่งเมตตาธรรมช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนคนโส
กิจกรรมต่างๆดำเนินภายใต้การนำของพยาบาลชุมชน
ผู้หญิงสีขาวที่ขาวงามน้ำใจ
ทั้งการดูแลผ่านเทคโนโลยี
โปรดรับ
การสร้างกลุ่มเรียนรู้สุขภาพ
ดอกไม้จากใครใจ
การเยี่ยมบ้าน
คนจน
และการพัฒนาศักยภาพอสม
รับคำอวยพร ที่บ่ซ่อนเล่ห์กล
คือกลไกที่พยาบาลช่วยออกแบบอย่างใกล้ชิด
ให้เธอสุขล้น บนถนนสีขาว
การรักษาพยาบาล เอ็น ซี ดี ไม่ใช่เรื่องของยาเพียงอย่างเดียว แต่คือความหวัง และพยาบาลชุมชนซึ่งเป็นผู้จุดประกายความหวัง ด้วยใจที่เข้าใจ ด้วยสายตาที่มองเห็นศักยภาพและคุณค่าของคน
ดวงจิตปวด
ด้วยความเชื่อมั่นว่า
หญิงสีขาว
ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
เข้ามายาเม็ดในมือช่วยบำบัดกายา รอยยิ้มเต็มหน้า ช่วยรักษาดวงใจ เธอคือดอกไม้ อยู่ในป่าเหงา เธอคือสีขาวในโลกสีดำ เธอคือตัวแทนแห่งเมตตาธรรม ช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนคนโศก ผู้หญิงสีขาวที่ขาวงามน้ำใจ โปรดรับดอกไม้จากใครใจคนจน รับคำอวยพรที่บ่ซ่อนเล่ห์กล ให้เธอ
พยาบาลชุมชนคือด่านหน้าของระบบสาธารณสุข
สุขล้น บนถนนสีขาวโปรดรับ
ที่ปฏิบัติงานทั้งมิติส่งเสริมสุขภาพ
ดอกไม้
ป้องกันและควบคุมโรค
จากไร่ใจ
รักษาพยาบาล
ม
ฟื้นฟูสุขภาพ
วล ชน
ดูแลแบบใกล้บ้าน ใกล้ใจ ใกล้ชิดชุมชน เชื่อมประสานระหว่างชุมชนและโรงพยาบาลแบบไร้รอยต่อ เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนอย่างยั่งยืนสืบไป
ผู้หญิงสีขาวที่ขาวงามน้ำใจ โปรดรับดอกไม้จากใครใจคนจน รับคำอวยพรที่บ่ซ่อนเล่ห์กล ให้เธอสุขล้นบนถนนสีขาว โปรดรับดอกไม้ จากไร่ใจ มวลชน